สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางสี่ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเห็นนะครับน้ำเต้าทองนะครับเข้ามาทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ของเรานะครับก็ถือว่ามานะครับมาสองหลุดสองนะครับพี่ๆกาชาดให้แปดกับสี่ผลที่ออกเก้า สาม สอง เก้า หกนะครับพี่ๆของเราของเราไม่มีนะครับเน้น เน้นสี่สองเนาะมาสามสองนะครับ ก็หลุดไปนะครับฮานอยพิเศษให้ศูนย์กับเก้านะครับผลที่ออกสอง หนึ่ง สองกับหกศูนย์อันนี้ก็เกือบเด้งบนล่างเนาะเพราะว่าผมเน้นศูนย์สองเข้ามาหนึ่งสองนะครับ ใครรู้ที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์หกหกศูนย์นะครับเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะถือว่าได้เฮกันรอบนี้ ส่วน ฮานอยปกตินะครับให้หนึ่งกับหกผลที่ออกศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้านะครับรอบนี้ของเราก็ไม่มานะครับให้หก สอง หนึ่ง สองเนาะมาแปดสอง ฮานอย VIP ให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกเจ็ด หนึ่ง หก แปด หกรอบนี้ใครรูดที่หกนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับ เนาะเด้งบนเด้งล่างของเราเข้าไปในตัวเจาะด้วยนะครับหก หนึ่งเน้นๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในรอบ VIP เนาะ ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับฮานอยกาชาดนะครับรอบแรกผมให้ไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับสามตัวให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ อันนี้ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ วันนี้ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขเจ็ด นะครับสี่กับเจ็ดเนาะรูดไปที่เลขเจ็ดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด สามตัวให้ไปที่สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลขแปด กับเลขห้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้า นะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่แปด ห้า สองนะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยปกติ ส่วนฮานอย VIP นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เด้งๆเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอย VIP นะครับเด้งๆ วันนี้ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งก็จะเป็นที่หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดสามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่งแปดนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติกับ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆวันนี้ขออวยพรให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ